ใส่กันได้ลูกจอดมันก็พี่กันได้แบบ
เจ้าให้เจ้า ฟังต่อแม่โตฝุ่นลงย่อยหูย่องน้ำใหญ่มันก็จ้างมาทุถ่วมก็ไข่และเสียคุณจึงก็ป้าได้เอาลักกับตอมาปักกลางเขียนเกินตะ ผู้หะเยอมาข้างโดได้ดิ่งสานสานสังมาดูพันอกพันจะเนจะอยู่เฮินคิมนำ
โทรหาพวกกันนั้นนี่ลุก มันลุกลุกโดนมั่วโทรหาเนี่ย
ถึงเมื่อเดินสิบฝุ่นลังเข่ากะกังป่าเสนำดิ่งถมเล่าไก่แผ่วจานกันว่าถึงเลื่อนกำเลื่อนสามก็จึงเอาและใจใด
เอาลงมือบอกไป ไปแต่ละ
นาบาดเดียววันนี้ปนิปืนหากได้เด็กลองก็นี่บอกใจยามา เจ้าเฮือนนี้โกกาเจ็บปินไข่โลกาในเบาเหิดโกกาบังเกิดรวยการให้มุนาเหตุหันมาโกกาสังหอนตา ไว้เหมือนมีและตัวบอกจึงที่มาหาเอาวันปอดกาลอดโดนเดวันใหญ่ใส่เส เพิ่งมันหามาเจและมาโคดกาบุงและก็ป่วยแป้งหมูด้วยโหบจางก็จึงมาปิดไก่หมูมามีตังอาหารได้กินปลามีนี่เอาใส่เสียดใจหน่อยมีเสียงก็จึงมากับควายงูลายโตเอาใส่ขันตั้มมันสะตุงห่างลายเจียนก็ปิ้งเครื่องพีกิน
Bây giờ ơi mưaฉันว่าสนุกใจละห่างเลยพ่อเสีย ใจห่างมือก็ปีจริง
นาบาดเดียววันนี้ไปตั้งจอเลิงความลำนินก็เอาใส่เตอเงใจก็จะได้เด็กลองโอกาสกุมมาพัน มาต่อพญาวิสุวรรณความคุณพีตีบเตดวิเศษไต่ลุ่มฟ้าก็ตุนอาบุญเดิงมาต่ออมก็พาเปิงพระปายสาสีมาสันเราก็จะปัดดาป่าเจนำมามานลูกเอากลางนิลาพีคอหายกันว่าข้อใหญ่เจ้าเบาคายนี่เอาดาฟันคอเขาหลอดตายและตึงโกเอาขาบ่าคอหายตัว คุณตัวศาสตร์อากุมพญายุมความกันมาในครับไลขับข้อไข่ไปซ้ำคือ เขาใหญ่ออกนี้นาพีขินความคึดยันนี่เบาอยู่พุงมูโดยข้อให้เขาใหญ่ออกดีนะกับปีตกปีจำเดินมือหนานักกาเจ้าเฮินนี่ขอเจ็บสังนิยาร้อนมาไก่ข้อไข่เจ้าเฮินนี่หือนี้วินจากไกหือได้นี้ไปไกลแลปุ่นเสียนว่าในตัวพอ
น้ำลายเลยคาเฟ่ของไปไล่ คาเฟ่โอ้น้ำลายเด็กเดียว นี่น้ำคาเฟ่เนาะ
นาบาดเดียววันนี้ตอนนี้ใจก็ติดติดต่อเจ้าเฮินนี่แหละครับคอออกนี้เกินเออวันฟังต่อแม่ตัวนาตีนำในแก่ใสนี่ไหลหล่ออันว่านำบ่อแก้วจิกมอนกองผาฟังยังเมื่อเปิ้นไปหาสองหนอลาปีน้องอันปินโดยจ้างลองหือมาแล้วครับเพาะลายสีนักกาปีตกปีโกกาห่องเฮินใจหลอนเดิดโกมีข้อเกิดต้องเฮินกว่างและครับไข่เจ็บปินโกมีข้อผีขินจ้างเกิดมีและสามฐานเปิ้นหักหยานโกเตจะมาบีบเบนกุนอุ่นหะกันและเกิดมีเตอหน่อยลูต่ำก้อยเฮินกว่างมุนมอง
อืม มาเป็นมือนี่เรายังผมกินนั่นเนี่ย เอาเบี้ยไว้สองกระป๋องออกไปบน นั้นปัน
นาบาดเดียววันนี้สปาฟุงปินเสียดแด่ของก็ยังหูตายไปวีนาดคักมันได้แพ้ได้ซ้ำเติมแถมมาจอมสังล้ำพร้อมเงินคำกว่าให้กว่าโลดเบาสามสาหือสักมืออยู่ตั้งใดตกเส มีตังโพกับเม ปอเบาเศร้าและใจใดลูกอ่อนไข่กู้มือบ่มีตีกัดยิน หน้าบาดเดียววันนี้ย้อนเปือเคาะผีขินโหลง
รถ รถโทมีใจที่ปะน้ำมันมีมันยอดรถโทปะน้ำ
ใครอยู่กินเครื่องสองเจ้าเฮินนี่ที่ไปบอกหลยปีน้องตึงลูกกับหลานและปีเอ้ยวัน
ฮะ รถโทที่ปะน้ำมันมีมันยา ลุกล้อล้อลุกไว้ละเอ้ยไว้ล้อ
กูพานใจและเกิดมีวันหนาเดี๋ยวที่ไปเอาเคียงฝากสามาแล้วเขากำดำแดงแป้งสตุงแล้วหาคู่เลยมาใส่
ผมโทรเอากัน
ต้องดูเป็ดไก่ปั่นเจพร้อมเสียสิงงูควาย
สี่แปดห้า สี่แปดห้าเบอร์นี่นี่โทรติดต่อ
หมูมาไหลนี่ใส่เจและแพ้วมาพื้นแผ่นผามีพร้อมปกหอเงินคำมีแต่อาหารหวานและลำนี่ใส่เจและแพ้วเมงหาใส่เสียงเจพร้อมจ่องแวนกับวีมีต่างสีเหลืองแรงเอ่ยไฟจึงใจเปิดเอาแป้งจอ
หางหนึ่งสี่แปดห้า อืมเบอร์นู้น
นาบัดเดียววันนี้เปิ้นก่อหอใส่เสียงตึงสามและสีเศษปูยาอาหารจินปลามานี่เอาใส่
ไอ้นี่สี่แปดห้า เออ
ตะโลโคไม้เสียงปูเจอสื่อเตียวก็แป้งแกงหวานปอเอาใส่สุนนี่ใส่ล้อและแกงสุ่ม
เนี่ย สี่แปดห้า สี่แปดหกใจไม่ได้หรอกไม่ใจหรอกใจสี่แปดห้าเนี่ย
ลูกหมากขุมสุกแล้วและเอาเข่าใส่สุนนาบาดเดียววันนี้ไม่ตั้งลบกุนดวงเอาใส่ในและปิ้นเก่าปืนแต่งห่างยามเจ้าและปิ้นเครื่องโคดีนาบาดเดียววันนี้ยามนั้นอาจารย์ดีและเจมาเรียกลองอาจารย์เจ้าเกยตอนนะครับได้โดยผีกาถาดีที่ศาสตร์บุญวาสัมมุนแสด้วยควักน้ำสมปล่อยแสงเขียวตัวเลี้ยวตานอากุมในสักศาสตร์จะใส่อายข้ออายหือเลียนไปสะสุนย้อนเปิดเจจาบุญแห่งธรรมพาเจ้าอันว่าเคาะปูเถ่าไปแล้วเฮินเกี่ยวกัดยิน
อันสี่แปดห้าหรอ สี่แปดหกเลย ใจหรอ
ขินข้าวพร้อมขินแดงโจกันแดนไป
ใจสี่แปดห้าก็
เปิ้นกาไปก็มาเป็นเว้ยเปิ้นกาไปก็เลย
นาบาดเดียววันนี้อันว่าเคาะปูเถ่าหังให้หนาทั้งหลังงงเคาะหูลงตาลงนี่ใหญ่เด้อใบโกยหือก็สู้ตกไปหลอยหูมอดหือก็สู้ลอดไปหลังหูเล้าหือสู้เอากันนี้ไปไกลนี่ยาขึ้นปอกเต่าพุงหมูเจ้าปีน้องคอยฟังคอยขับจอยอาจารย์ก็ดีกาวันสปาผีพานพร้อมตั้งเมินหือดีออกหือสู้นี้ไปอยู่โดยขอบฟ้าก็ที่แห่งจักรปานหือสู้นี้ไปตามพระอังการโตเถ่าก็ที่แผ่นดินสุดหือสู้นี้ไปตามพระพุทธโตเถ่าที่พระเจ้าเบาแพ้วหือสู้นี้ไปตามแหวหินแนวผาก็ที่คุณเบาเตียวใดมาจ้าครับข่อยว่าแล้วนี่ออกไว้อะไว้
เก่งก็ไม่ออกมาเลย
เตอนี่จาก็ที่ขับตึงเพและไพ คือมันปุ่นไก่โตกากาดข้าบาดห่องเฮินนี่เหือมนไม่เรื่องบาน
คนจะไม่ค่อยเก่งเวลาอะไรเนี่ยกลัวไปเลย
ก็ต้องเสากิน
เกมกลัวเอ็มมาเรียกเลย
ณบัดเดียววันนี้เปิ้นขึ้นไปหาเอาอาจารย์ผู้ตุนดีและองอาจตุนนั้นจบตรัสแจ้งกูเจอหลุยเดือสูงท้อหมอก็มาห่างตามกูละคณะหมออากได้กนะเป มาขับก็ออกไป หือมีใจและพร้อมฟุ้งจุ่มในจกลาบมีตังกาบป่วยหน่อยมาขุดบองแปงวุ้งปินคุมแล้วดีงามและสีแจงหมอแตงสั่งเรียบร้อยถนที่ดีงามมีตังแกงสุ่มสามและแกงวานสีละปีเอ้ยวัน
เออหายไปเลยเนี่ยนี่เลย
เขากำความแดงแอมของเขียวมีเตียวห่างตามคู่ละคณะหมออากได้กนาเปมาขับก็แต่อ่อนบ่เดียวตเตนาวอนข่อยเมืองยองมาลบไหลขอเจ็บสังขอยาร้อนมาไก่ขอไข่เจ้าเฮือนนี่ฮือนี่วินจากไก คือใดนี้ไปไกลปุ่นเสียนว่าและโจพอ
เบอร์สิบแปดหกใช่หรอ
อืมเนี่ยพัฒนาที่มันเนี่ย
แต่ตรงนี้
เนี่ยพุทธออกพุทธออกมามีคน
ณ บัดเดียววันนี้จะก็มาขับต่อด้วยและฟุ้งคอลายสีนักกาพีและสางและหมู่จุ่มคอหายคออย่ามาใหญ่อยู่ตีปุ่นปุก
ตาก็ต้องหาเงิน
คออย่ามาจุกแจงเจประตูบ้านคออย่ามาหลานอยู่แซ่ประตูเดินคออย่ามาเกินการตัวเลมาอยู่ไฟแลบเสาคออย่ามาดีหมูเข่าจัดตีกุนกินคออย่ามาปิ้นกลางลีในทุนไต่ต่ำคออย่าไปขามลงลำก็ไปอยู่กลางอาจองคออย่ามากองกันไว้ปลายจานที่สิงมาคือแดกกับดีหนาปอกกว่าไว้ไว้นะก็ขอจังได้อย่ามาเกี่ยวปันโตหน่อยหนุ่ม
ศูนย์แปดเก้า คุณหาตัวนี้เนี่ย เรื่องโอ้ที่ก็รอ
นาบาดเดียววันนี้สุยามาดีอยู่ไก่แลบเน อ
โอ้
ตีก็ฟุงหมูกายานักกาเคาะภาษีภาษานิยามาจุนจางเคาะอันจางอ่างเอาควันและปีเอ้ยวันเคาะอันอยู่ไหวนอนวันอุ่นมอยเคาะปากสามเกตจาและมันหาคู่แกวงเคาะอันใจแสนใจสายเคาะอันจางอยู่ได้มักดอยเคาะอันมักกวยอ่อยและฟุ้งหมูควางหวานเคาะหมากตันและหมูจุ่มลูกเป่าเคาะใจห่าวดีเบาลับเบานอนเคาะอันจางฟองกินและหมูจุ่มเครื่องสองเคาะเจ็บตองมันหักผิวเลิง
ห้าห้าสี่
อยู่เกาะกลาง
โอ้
มึงเดินเจ็ดจุดมึงไหนบอก
ห้าสี่แปดห้า
เขาติดไปดูเขาเอา
สี่
แต่เมษายนโบที่ไหนก็นำเมื่อ
แปด
ขี
ห้า เจอกันเนาะ
หน้าบ้านเดียววันนี้ขออาจารย์หุ้มแอวเมืองเตียวกาขอข่าวว่าในจางอยู่ปูดอยของอยตางในจางผาขอข่าวว่ามีละสิงหลายแสนขอแสนตุนแสนโตขอเตียวหุ่นนี่แอวเมืองจ้าใจสู้อากได้ป้ายปุ่นนี้ออกไว้ว่าไว้
ตกเก่าตกกันเลย
คือสู้ตกไปด้วยกับสามปะการเสตอเนอวันกับหนึ่งชื่อว่าตูตียากับหนึ่งชื่อว่าโจตายากับหนึ่งชื่อว่าปัญจลตนากับหนึ่งอึบยาเขามีแล้วยาแกวง
ศูนย์เก้า
เดือนนี้เดือนสี่
แปดเก้า
ไอ้ตุ้มไอ้ตุ้มขับรถเดินเลยครับ
ศูนย์เก้าแปดเก้าศูนย์เก้า
ขับเดินสามเดินสี่ไปเลย
แปดเก้าศูนย์เก้าแปดเก้า
ต่อเจ็บอย่างว่าอาจารย์เมา
เจ็ดสองศูนย์
หน้าบาดเดียววันนี้อันมากับฟันแจงและตายอยากมีตึงกับบุญดาที่ปลายนอวันกับอันปินเล่ตายแล้วมีมาแล้วคุณเกิดกำเนิดเขาในต้องก็จางเกิดวินนากรรม กับในตำนามาจาตนักพระเจ้าลาดไว้ก็ตุข่อยสอนจุงใจก็มาขับตึงฝูงสิบสองลายสีและหมูจุ่มคอหายคออย่ามาได้เบ่งใจเกี่ยวจอดปันคิงแล้วก็ขอวิ่งวอนแด่กายเกิดมีลูกเต่าตุนติบเจ้ายังงูก็ตามบอกเนมากับหนึ่งก็ชื่อว่าอัฐเวลาตอนนี้จะตาเตียนจ้าห้องโหทีก็ปาทามา
กินเนี่ยครับ
ขับคือมันโต โอ้โหใคร โอ้ย
ผมเอาของน้ำยางมาขายหัว
นาบาดเดียววันนี้อันว่าพระปิ่นเจ้าบอกไว้ได้จื่อว่าพระศพเมถุนอันว่ากะลากัสเสียงบุญปัสสิทานุมังกรและความตึงหุ่นกับเมตเสียดดาบเข่าปูพร้อมเอาตีดหน่อยและมาแตงแปงโบและปีเอ้ยวันเสาดีไว้ขี่เสือจันดอเลเนเอาแสน้ำและกับบุงอังการเจ้าตุนฟุ้งเอาเขาลุมลาหุพัสสาทุกี่ปินแมวและตาสองมาลาหุเขาลุมสอนก้อนหูอ่อนคุณนายี
เขาจะเมื่อแล้วนะ เขาเมื่อแล้วนี่ สามกอง เอาไปขับนอกแล้ว
บุญละจาสีสุขใจดีนี่เอาใส่เกมและกระจางไปอยากได้ดิดมังก็ปินข้อลายสี
เรียกว่า
เมื่อเมื่อเมื่อ
เออ
เมื่อ
มันเป็นไส้ก็เออ
เมื่อเราทำอีอีน้ำมือสูงทุกมันโรงเรียนนี่จังซี่เลย
ของเกินนี่ อ้าว
ใจดีเมื่อเมื่อ
นาบาดเดียววันนี้สุดที่อีสานนั่นปินหุ่นติดอยู่คุณเกิดไต่ลุมฝากคนแนงบูจากูดปล่อยปูเล่ปลาเล่ปล่อยเสลองน้ำอังการเจ้าไล่ลำอังการเจ้าแรงจำก็ผิวข้างเบากาบูจาแล้วเอาเสือขี้ออกทำบอกตานเราจีแขนนาบยังมีตั้งเคาะบินบุญกลางหาวไผ่เดินแดงที่อากาศเคาะหลาบกาก็จ้างแอวแตงใจเคาะมือเตียวไปแล้วเตียวมาก็ยังจ้างเว
บ่แล เรียกว่าเด็กครับ
จำผมสั่ง บดลงเลย
เอ้ย
นี่ว่า
ใจดีแน่
นาบาดเดียววันนี้ตนนี้จาก็มาจับเมตั้งแต่เก่าแล้วครับพอออกไปคอยจึงว่าโอมก็สิบหกจำปกหือสุแลตกไปหลังปลายก่อยหือสุแลย่อยก็ไปหลังปลายอามือตั้งตอนนี้มือหนาเคาะหูลงตาลงหือได้นี้ไปกะแลปุ่นเสียนว่าในจูพอตอนนี้จาก็มาติดต่อเจ้าเฮือนนี้หือซุ้มหลังกำปอนหือมนานาวอนข่อยนานคำได้มาบอกกันว่าออกจากนี่ไปแล้วปืนขาวเสหือไปปอเลเมยังใดกันว่าปืนขาวไอหือได้ปอเมอยู่ดีปอเลเมสุขสุขปินดีไว้เมืองโกบ้านใหญ่กันว่าข่อยหากได้ว่าแล้วซุ้มหลังกำมาปอนอ่อนอาก็ยังนี่ยาเดียว
ตัวไหนก็คนไหน ที่ชอบดิ